รอบนี้ไปเช็คอินที่ร้านกาแฟเมืองเหน่อกันครับ ผ่านร้านนี้หลายรอบเหลือเกิน รอบนี้ต้องจัดแล้วครับ ตั้งใจมากันยกครอบครัว พอเดินเข้ามาในร้านก็ว้าวสุดๆครับ บรรยากาศแสนจะร่มรื่น ทั้งร้านล้อมรอบไปด้วยต้นไม้สีเขียวขจี ตอนนี้เปโซ่กำลังจะเดินเข้าไปบนจุดชมวิว เป็นจุดถ่ายรูปเช็คอินครับ เดินตามเปโซ่ไปเรื่อยๆนะครับ และทุกคนจะได้รู้ว่าบรรยากาศสวยมาก เห็นไหมทุกคน ท้องฟ้าสดใส มองไปไกลๆเห็นท้องนาสีเขียว และใกล้ๆกับเพโซก็มีต้นไม้สีเขียวๆล้อมรอบเลยครับ ลมพัดเย็นสบายสุดๆ รอบนี้เปโซมากับเจ้ร้อยแก้วด้วย ชมบรรยากาศสักพักก็มาสั่งอาหารครับ ที่นี่อาหารรอไม่นานนะครับ มีทั้งเครื่องดื่มของคาวของหวานครบครันมาก มาที่นี่ที่เดียวครบจบทุกสิ่ง เครื่องดื่มของเปโซก็คือชาไต้หวันใส่ไข่มุกครับ และนี่คือเมนูของเปโซแล้วก็เจ้ร้อยแก้ว กุ้งดองแล้วก็แซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลี ส่วนโต๊ะผู้ใหญ่อีกโต๊ะหนึ่งมีส้มตำถาดครับ แล้วก็อันนี้เพโซคิดว่าเป็นปลาช่อนนึ่งนะครับ และคลายแม็กของวันนี้คือขาหมูครับ กลับมาที่โต๊ะเด็กเพโซก็กินกุ้งดองแล้วก็แซลมอนดองอย่างอร่อยมาก ห่อสาหร่ายแล้วก็ใส่ข้าวสวย จิ้มกับน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยสุดๆไปเลยครับทุกคน สุดท้ายยกนิ้วความอร่อยตามสไตล์เพโซ นานๆทีนะครับที่เราจะได้มากินข้าวแล้วก็เจอบรรยากาศดีๆแบบนี้ กินไปเสพบรรยากาศไป ดีมากครับ ตบท้ายด้วยของหวาน ช็อกโกแลตบราวนี่นูเทลล่า ช็อกโกแลตว่าดีแล้วมีนูเทลล่าเพิ่มเข้าไปอีก ส่วนไอติมเป็นไอติมวานิลาครับ สภาพที่เห็นตอนนี้ก็คือ มันใกล้จะหมดแล้วครับ กิมมิกการกินก็คล้องแขนกับเจ๊ร้อยแก้วกินซะหน่อย พี่น้องไม่เจอกันนานครับ ประมาณ สองถึงสาม เดือนได้ รอบนี้เจ๊อยู่หลายวันหายคิดถึงเลย ตรงทางเข้าร้านเป็นคาเฟ่เล็กๆนะคะ บรรยากาศเหมือนชายหาดมาก มีทรายละเอียดสีขาว นุ่มฟูสุดๆเลยครับ ก่อนเข้าไปอย่าลืมเปลี่ยนรองเท้าด้วยนะทุกคน feel แบบนั่งชายหาดแหละครับทุกคน มีเพลงเปิดคอเบาๆ สักพักแม่โทรตามครับ ว่าของหวานอีกหนึ่งอย่างมาแล้วรีบพุกตัวกลับกับพ่อแทบไม่ทันเลยของหวานที่นี่คือดีสุดๆเลยนะ ใครไปแล้วก็อย่าลืมสั่งด้วย ถ้าเราสั่งอาหารกลับบ้าน มีจุดให้เราไปรับได้ที่ห้องกระจกนะคะ แล้วแอร์ในห้องนี้ก็คือเย็นมาก เสร็จสิ้นทุกอย่างแล้วครับ กลับบ้านกัน พอขึ้นรถอยากนับก้าวสักหน่อย ตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ สองพันสองร้อยสามสิบสอง ก้าวครับ เพโซนี่เดินมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ถือว่าเป็นการออกกำลังกายครับ เพราะวันนี้ก่อนมาร้านนี้ก็ทำกิจกรรมหลายอย่าง ตอนนี้พอเห็นก้าวตัวเองเริ่มเมื่อยแล้วครับ กลับบ้านกันก่อนนะทุกคนไปพักผ่อนก่อน